เอม สรรเพชญ์เข้าใจ drama คนวิจารณ์พากย์เสียงย้ำรักซูเปอร์แมนไม่แพ้ใคร พร้อมน้อมรับทุกคำติ ก่อนหน้านี้นักแสดงหนุ่มเอม สรรเพชญ์ต้องเผชิญ drama จากโลกออนไลน์ หลังถูกวิจารณ์ว่าไม่เหมาะสมกับบทบาทการพากย์เสียงซูเปอร์แมน ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ โดยบอกว่า ปกติเป็นคนอ่านคอมเมนต์อยู่แล้ว เข้าใจเลยว่าที่หลายคนแสดงความคิดเห็น เพราะเขารักตัวละครนี้เหมือนกัน ซึ่งผมเองก็รักซูเปอร์แมนมากเหมือนกัน เป็นแฟนคลับมาตั้งแต่เด็ก อยากให้เข้าใจว่าที่ผมรับงานนี้เพราะรักจริง ๆ สำหรับเสียงวิจารณ์เรื่องความเหมาะสม เอมย้ำว่าเป็นสิทธิ์ของทุกคนที่จะคิดและแสดงความคิดเห็น แต่การได้พากย์ครั้งนี้ผ่านการ casting กับผู้กำกับเสียงมากกว่า 2 รอบ แล้วทางต้นสังกัดของซูเปอร์แมนก็ต้องฟังเสียงและอนุมัติด้วย ผมเชื่อใจทีมงานเพราะเขาเป็นมืออาชีพ ที่ผ่านมาผมก็ทำการบ้านอย่างหนัก เพราะมันคือการตีความตัวละครใหม่ ที่อยากให้คนดูได้เห็นอีกมิติ เมื่อถูกถามว่าเครียดไหมที่ drama เกิดขึ้นทั้งที่คนยังไม่ได้ฟังผลงาน เอมตอบว่าไม่เครียดเลยครับ ผมแยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวได้ดี ผมเชื่อว่าทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็น ขอแค่ไม่ทำร้ายกันก็พอ ส่วนประเด็นที่บางคนมองว่านักแสดงมาแย่งอาชีพนักพากย์เอมก็เข้าใจทุกมุมมอง ทุกคนมีสิทธิ์คิด แต่สิ่งที่อยากบอกคือ ผมรักซูเปอร์แมนจริง ๆ และดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้ ทีมงานทุกคนเป็นมืออาชีพ ถ้าผมไม่เหมาะสมจริง ๆ ก็คงไม่ได้รับเลือก ผมหวังว่าทุกคนที่ได้ชมจะมีความสุขกับมันนะครับ ด้านผลงานการแสดงในซีรีส์ 9 ปีแห่งเธอในแต่ละปี เอมบอกว่าดีใจมากที่คนอินกว่าที่คิดไว้ เป็นซีรีส์เรื่องแรกก็ตามอ่าน feedback ตลอด ยอมรับว่ากดดันนิดหน่อย เพราะอยากทำให้ดี แต่พอเห็นคนชอบก็โล่งใจขึ้นครับ เจ้าตัวยังเล่าว่าคุณพ่อคุณแม่ติดซีรีส์หนัก ถึงขั้นดูสดทุกตอน และยังช่วยให้คำวิจารณ์ก่อนเข้าฉากอีกด้วย เพื่อให้ผลงานออกมาดีที่สุด